แอ่วเหนือม่วนใจ๋
แรลลี่4จังหวัดสัมผัสมนต์เสน่ห์ล้านนาเมื่อวานนี้ที่เราได้ร่วมปั่นด้วยกันทุกท่านเลย
ลำปางเป็นเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลา สำหรับบ้านสามขาแห่งนี้เรามีความภูมิใจเป็นอย่างมากที่ทุกท่านได้มาจัดแรลลี่ในครั้งนี้
กับผมนายสุวรรณ วงศ์มนตรีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปาง ในนามของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง
การจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นการพัฒนารูปแบบและส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ และยกระดับการท่องเที่ยวโดยให้ชุมชนได้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น
กรรม
การแล้วก็มาทำท่องเที่ยว 4 จังหวัด
แรลลี่4 จังหวัดแอวเหนือม่วนใจนะครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นสนามที่ 3นะครับซึ่งเราได้รับการ
และก็ในวันนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงาน
สนับสนุนงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 1 นะครับซึ่งประกอบด้วยเชียงใหม่
จาก สถานีตำรวจ อำเภอแม่ทะ
ลำพูนลำปาง
นะครับ
แม่ฮ่องสอนนะครับ
แล้วก็
ซึ่งวันนี้เป็นสนามที่ 3 ซึ่งสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปาง
วันนี้นะครับยังมี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย
ได้มากำหนดจัดกิจกรรมบริเวณบ้านสามขา
มาร่วมกิจกรรมและสังเกตการณ์ด้วย ครั้งต่อไปเราอาจจะเป็นกิจกรรมที่ถ้ำผาไทยก็ได้
ของอำเภอแม่ทะซึ่งบ้านสามขาเป็นชุมชน ซึ่งมีความเข้มแข็งในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
นะครับ ท้ายนี้นะครับขอขอบคุณ
นะครับ แล้วก็เป็นมีความเข้มแข็งในเรื่องของการ
เจ้าของพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อนุรักษ์การปลูกต้นไม้นะครับ แล้วมีกลุ่ม
ของบ้านเหนือ
ที่เข้มแข็งในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ
ของบ้านสามขานะครับ
ซึ่งตรงนี้เราพยายามที่จะส่งเสริมให้เป็นจุดการท่องเที่ยวตามโครงการ
อำเขตแม่ทะนายอำเภอแม่ทะ และก็ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดลำปางท่านรองผู้ว่าราชการแสดงความชื่นชมยินดีกับหมู่บ้านสามขาและ
CBT ก็คือ ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ลำปางเป็นนครแห่งความสุข สุขทุกที่ที่นครลำปางขอบคุณครับ
นักปั่นแรลลี่4จังหวัด